วันนี้เราก็จะมาทำ มาเจาะผ้ายางให้ดูนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีนี่นะครับกระป๋อง กระป๋อง กระป๋องอะไรก็ได้ นะครับแล้วก็เจาะรูด้านข้าง เจาะรูด้านข้าง แล้วก็ใส่ถ่านไว้ข้างในนะครับ อันนี้ผมเอากระป๋องสีนะครับ ตามแต่ที่หาได้แล้วก็เอาเหล็กมา ทำด้ามจับอย่างนี้นะครับ มาต่อลวดมัดเอานะครับ แล้วก็มาจะจะมาเจาะให้ดูนะครับ นี่ครับก็ก็จะเจาะไปแบบนี้นะครับ อันนี้ถ่านมันอ่อนแล้ว ต้องใส่ถ่านอีกหน่อยนะ อันนี้มันเหลือร่องเดียวผมก็ ก็จะใช้ถ่านเก่าให้มันหมด นะครับไม่ไม่ต้องใส่ใหม่ ขอบคุณที่มารับชมนะครับ